สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับนวัตกรรมของคนไทยนะคะ ที่เราทำขึ้นมาโดยเราคำนึงถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมของไทย เป็นนวัตกรรมที่ขึ้นทะเบียนกับสำนักงบประมาณเรียบร้อยแล้ว ชื่อ Bio Axel นะคะ
Bio Axel มีกระบวนการการทำงาน
เครื่องนี้ dimension อยู่ที่
สี่ขั้นตอน
สองร้อยเซนติเมตรความกว้าง
ดังนี้
หนึ่งเมตรสามร้อยยี่สิบ
หนึ่ง บดย่อยเศษอาหารให้ละเอียด
ความสูง หนึ่งเมตร
สอง รีดน้ำในเศษอาหารออกเพื่อนำไปผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพ
ห้าสิบเซนติเมตรน้ำหนักเก้าร้อยกิโลกรัม
สาม ผสมเศษอาหารให้เข้ากับเชื้อจุลินทรีย์ที่มีลักษณะเฉพาะ สี่ หมักทิ้งไว้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง จนเกิดการย่อยสลายกลายเป็นดินอินทรีย์ที่สมบูรณ์ ซึ่งดินที่ออกมานี้ได้ผ่านการตรวจวิเคราะห์ พบว่ามีค่าธาตุสารอาหารรวมและอินทรีย์วัตถุเทียบเท่าหรือสูงกว่ามาตรฐานปุ๋ยอินทรีย์ตามที่กรมวิชาการเกษตรกำหนด
เรามาดูการทำงานของเครื่องกันก่อนนะคะ เริ่มจากเศษอาหารขยะนะคะ ที่สามารถเอามาใส่ในเครื่องเปลือกหอย กระดูกอะไรต่างๆนะคะ สามารถที่จะนำมาบดในเครื่องตัวนี้เพื่อจะออกมาเป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ เจ้าเครื่อง Bio Axel ตัวนี้นะคะ ใช้งานง่ายมากนะคะ เมนูเป็นภาษาไทย คือส่วนแรกจะเป็นส่วนของเครื่องบดนะคะ อยู่ทางซ้ายมือ ด้านขวานะคะ จะเป็นในส่วนของระบบหมักนะคะ จะทำการกด เริ่มต้นที่สายพานที่สองก่อนนะคะ เครื่องจะเริ่มทำงานนะคะ แล้วเราก็ใส่ตัวของเศษอาหาร เข้าไปได้เลย มาดูตรงนี้ค่ะ ตัวของเจ้าตัวเครื่องนี้ข้างในจะแยกระหว่างของเหลว กับของแข็งออกจากกัน นอกจากปุ๋ยแล้วนะคะ เรายังได้ น้ำ หมักชีวภาพนะคะ หลังจากที่เรามีการแยกกากอาหารออกแล้ว น้ำจากท่อนะคะ ก็จะไหลลงมาในเซตนี้ พอน้ำเต็มจากตรงนี้นะคะ ก็จะมีตัวมอเตอร์นะคะ ดูด ขึ้นไปไว้ในถังเก็บน้ำ น้ำที่ได้จากการหมักชีวภาพนะคะ เราสามารถนำไป ใช้ในการเกษตรต่อได้ หลังจากเราบดอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อาหารที่บดแล้วก็แยกน้ำแล้วนะคะ จะส่งต่อมาที่สองถังนี้ ในถังนี้เราจะใส่ตัวของ แบคทีเรียนะคะ ที่เราเรียกว่าซูเปอร์แบคเข้าไปนะคะ เพื่อที่จะไปผสมกับตัวของเศษอาหารที่เราได้แยกน้ำออกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะ ต่อไปเป็นขั้นตอนการเอาปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ออกมาจากเครื่องถัง Bio Axel หลังจากที่มีการบดเรียบร้อยแล้ว นะคะ เราจะมีการ เปิด ออกมานะคะ นี่คือปุ๋ยที่เรา หมัก เรียบร้อยแล้วกับซูเปอร์แบคทีเรียนะคะ เป็นปุ๋ยอินทรีย์นะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สะอาดเครื่องนี้นะคะ เพียงแค่กดปุ่มสายพานที่สองนะคะ และกด ปุ่มของขนส่งสเปรย์นะคะ เพื่อที่จะเปิดวาล์วการทำความสะอาดของเครื่อง และ ฉีดน้ำลงไปทำความสะอาดนะคะ เพียงแค่นี้เองค่ะ ก็ทำความสะอาดเจ้าตัวเครื่องนี้ได้อย่างง่ายดาย ต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มที่เป็นผลผลิตของดินอินทรีย์ที่ได้จากผลผลิตของเครื่อง Bio Axel จะเห็นได้ว่าดิน ดี เอ นะคะ สามารถที่จะปลูกผักผลไม้นะคะ ได้อย่างมีคุณภาพ คือเราผลิตจากขยะเปียก คือสิ่งที่ไม่ใช้แล้วนะคะ นำมาทำเป็นปุ๋ย เราอยากเห็นคนไทยมีสุขภาพดี และมีต้นทุนการผลิตในการเกษตรที่ต่ำลงค่ะ